လာပါရှင့် Thai สกาကိုอุดๆเลล่าจ้าย่าอะคูตะค่มาတော့ล่าမกုံဒိဘူးပတ်စံกုံဘီးစုเดสกาเนี่ยအတူအချားစကလုံးပေါင်မြော့မြားสวကိုอุดๆเลล่าတော့จ้ามาပြပါတယ်အရင်ဆုံးငနေနဲ့ปိုင်းနိုင်หมดสုเดสกาကိုကြิย่าအောင်เนาะปိုင်းနိုင်หมดสုดากะဘယ်ยောက်กုံလဲ เเปดว้าก่งน่ะเล่หลู่เปียวได้ขามาป้ายไหนหมดหลู่เปียวเเปยไหนสู่ดาก็รอเปยตว้าละเล่บ่เนาะหมดสู่ดาก็อก่งป้ายไหนหมดไปไหนหมดเเปย่าก่งน่ะเล่เปยตว้าก่งน่ะเล่ซัจจิ่หย่าอ๋อเงินไปไหนหมดกู่จี๋หย่าเนาะเงินไปไหนหมดไปสานเปย่าก่งน่ะเล่ เงินสุดากะไปสานไปไหนหมดสุดากะไปเย้ากกงนาเลเงินไปไหนหมดเงินไปไหนหมดไปสานไปเย้ากกงนาเลยังไม่สิ้นเดือนเงินก็หมดแล้วล่ามากกงเดบิไปสาลเลกง่งบี สิ้นเดือนสุดเดสกาหัจีเอาเนาะสิ้นเดือนสุดากลากงนะไม่สิ้นเดือนสวยเนะาะล่ามาโกงบูยังไม่สิ้นเดือนเงินก็หมดแล้วล่ามาโกงเดบุไปสานเลยโกงบีเงินสุดากไปสานเนาะก็แลยหมดแล้วสุดากโกงบียังไม่สิ้นเดือน ลามากงเดบุเงินก็หมดแล้วไปสั่นเละโกงบียังไม่สิ้นเดือนเงินก็หมดแล้วลามากงเดบุไปสั่นเลกลงบีกลับไปแล้วหรอเปลยนตัวบีลากลับสุดาการอลี่นนาเนาะกลับไปเปลี่นตัอบะ กลับไปแล้วสวยเนาะเปลี่ยนตัวบีหรอโซดากะอเมสกะลมเทเดะกลับไปแล้วหรอกลับไปแล้วหรอเปลี่ยนตัวบีลาเร็วจังเลยเร็วจังเลยเมียไล่จ่าเร็วโซดากะรอเมียนนะเนาะเร็วจังเลยเร็วจังเลย เมียไล่จายังไม่ได้เห็นหน้าเธอก็กลับแล้วยังไม่ได้เห็นหน้าเธอก็กลับแล้วเมียหนามันมียาเดบุนในเลเปลีย่ยนดีไม่ได้เห็นหน้าสุดากะาเมียหนามันมียาบูอะช่หมยังสุดาสกาป่าเลยเนาะยังไม่ได้เห็นหน้าสวยเนาะ เมียนาไม่มียาเตบุเธอก็เนรแลกลับแล้วเลียมบียังไม่ได้เห็นหน้าเธอก็กลับแล้วยังไม่ได้เห็นหน้าเธอก็กลับแล้วเมียนาาม่มียาเตยบุเนรแลเบียมบีไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริงๆ ตะเก็นน้ำมเลบเข้าใจสวยนอนน้ำเลรึไม่เข้าใจสวยนอนน้ำมะเลบูจริงจริงสุรากาตะเกตเกไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริงๆริงตะเก็น้ำมะเลบูยังไม่ได้พูดอะไรก็โกรธแล้ว ยังไม่ได้พูดอะไรก็โกรธแล้วป้ามามยยาเปียวาเดเลยสิกโซบีไม่ได้พูดอะไรสุดาจจยาอ๋อไม่ได้พูดอะไรสุดากาป้ามามาเปยยียาบูอาเชี่ยม่ายังสุดาสกาตะลองเทเนยังไม่ได้พูดอะไรป้ามามยยาเปียวยาดบู ก็เหล่โกรธสุดอกาซิกโซดาโดตาทรดาโกรธเนาะโกรธแล้วสวยเนาะซิกโูบียังไม่ได้พูดอะไรก็โกรธแล้วยังไม่ได้พูดอะไรก็โกรธแล้วป้าแม่มาเบียวยาตีเลยซิกโูบีสัจจิอาล เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสี่นณเหนียหรือเดี๋ยวก่อนสี่คณาเหนียหรือยังไม่ถึงเวลาก็จะไปแล้วหรอยังไม่ถึงเวลาก็จะไปแล้วหรออชงไม่เย่าตีเลยตัวร่มมลูล,ละไม่ถึงเวลา,าหูเจียาเนาะ ไม่ถึงเวลาสุรากาอัชเชงมาตานบูอัชเชงม่ยอบูยังสุเดสกาตะลงป่าเลยยังไม่ถึงเวลาอัเชเไงม่ยอาเตบูเนาะก็สุดากาเลจะไปแล้วหรอตอโรมโลูล่ะยังไม่ถึงเวลาก็จะไปแล้วหรอยังไม่ถึงเวลาก็ จะไปเล้าหรออาเชงไม่ยาวยตีเลยตัวร่มไม่รู้ละอย่าพึ่งไปสิอย่าพึ่งไปสิรรรม,มาตัว,ตวเตนี่หลีอย่าพึ่งไปสุดกรรมมาตัวเตเน่มาตัวเตแนวเนาะอย่าพึ่งไปสิอย่าพึ่งไปสิมาตัวเตนี่หลี เจ้านายยังไม่มาก็จะกลับแล้วหรอเจ้านายยังไม่มาก็จะกลับแล้วหรอตะเทมาลาเีเลเปียโนโมลูลาเจ้านายสุดาการอตะเทยังไม่มาสุดาการมาลาเีบุก็เลยจะกลับแล้วสุดากาเปียโนเม รอเสารา,าร์อเมสกะลงเทเดจะกลับแล้วหรอปียนดอมมาลู่ละเจ้านายยังไม่มาก็จะกลับแล้วหรอเจ้านายยังไม่มาก็จะกลับแล้วหรอตะเทมมาลาดเีเลยปียนดอมมาลู่ละกินก่อนสิ กินก่อนสิซศวาองหลีกินก่อนสิกินก่อนสิซาวาองหลีไอเินซาองหลีสุดเดสก,กาเน่ดูดูไหมเนาะยังไม่ได้กินอะไรก็จะทํางานแล้วหรอยังไม่ได้กินอะไรก็จะทํางานแล้วหรอป้าม,มมามาซายดีเลย อล,ลุล,ลุโจมล่ลาไม่ได้กินอะไรโถจี่แมไม่ได้กินอะไรบาม่ามามสายาบูอาะช่ไหมยังสุดสกาป่าเลยเนาะยังไม่ได้กินอะไรบาม่ามามสายาเตบูก็เละจะทำงานแล้วอล,ลมมุลนะ่จมเนาะจะทำงานแล้วหรอสวยเนาะอล,ลุล,ลุจมาลูลาจะทำงานแล้วหรอ อโลกโลกโจมรู้ละยังไม่ได้กินอะไรก็จะทำงานแล้วหรอยังไม่ได้กินอะไรก็จะทำงานแล้วหรอป้ามามาซายาตีเลยอโลกโลกโจมรู้นะ 给加吧，随心。